ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันมาก่อนนะเรื่องความเป็นมาของ Honda PCX นะครับกว่าจะมาเป็น160นี่มันเป็นยังไงกันมาบ้างนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนะครับ PCX 160 รุ่นต่อไปนะครับมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับตลาดรถ automatic นะครับมันช่างดูเดือดเดือดพล่านกันเหลือเกินนะครับในเดือนที่ผ่านมานี่มันเดือดจริงๆนะเริ่มจาก automatic รุ่นเล็กในค่าย Honda ด้วยกันเองนะครับก็อย่างเช่น Honda Lead นะครับหรือ Honda Giorno นะครับสองตัวนี้กำลังมาแรงเลยกำลังขึ้นเลยนะเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับ ESP 125 4 วาล์วคันเล็กแถมน้ำหนักเบาอีกต่างหากนะครับใครที่ชอบ Modify เนี่ยก็เอาชุดหัวชุดลูกสูบนะของ PCX นะครับไปใส่นะครับก็จะเป็นเครื่อง 160 ได้ด้วยนะครับด้วยงบที่ไม่แพงมากแล้วก็ทนทานด้วยนะจึงทำให้เป็นที่นิยมมากๆนะครับด้วยตัวรถที่กระทัดรัดและน้ำหนักเบาบวกกับกำลังอัดที่เพิ่มเข้าไปนี่ก็ทำให้รถวิ่งฉิวได้อย่างสบายๆเลยนะครับทำให้ช่วงนี้เราได้เห็น Lead Giorno แรงๆนะวิ่งกันเยอะขึ้นนะครับความร้อนแรงต่อมานะครับเมื่อไม่นานมานี้ Yamaha อินโดนีเซียนะครับได้เปิดตัว Yamaha NMAX Turbo นะแค่ชื่อก็โหดแล้วนะครับชื่อ NMAX Turbo แต่ว่าไม่ได้ใช้ Turbo Charge จริงๆนะครับเป็นชื่อที่เอาไว้เรียกเหมือนเป็นเครื่องหมายทางการค้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าระบบส่งกำลังนี่ก็น่าสนใจนะเพราะว่า NMAX ตัวใหม่นี้นะครับจะไม่ใช้ชามนะครับชามตุ้มเม็ดถ่วงน้ำหนักนะที่เวลาเราจะแต่งรถออโต้นะครับจะให้มันแรงขึ้นก็ไปไล่เม็ดไปขูดชามอะไรอย่างนี้นะครับ NMAX Turbo นี่ก็จะไม่มีแล้วนะครับจะใช้เป็นระบบ CVT ที่คล้ายๆของรถยนต์นะแต่ตามข้อมูลของอินโดนีเซียแล้วนะครับก็จะมีในตัวท็อปเท่านั้นนะครับระบบ CVT ของเขานะครับ ตัวรองลงมาก็น่าจะยังใช้ชามเม็ดอยู่นะครับการมารอบนี้ที่มันน่ากลัวเลยก็คือมันสามารถปรับอัตราทดได้นะครับคือเราสามารถเลือกได้นะเหมือนใส่เกียร์นะครับว่าตอนออกตัวเราจะใช้อัตราทดเท่าไหร่นะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยกับตอนที่เอาไว้ใช้ขึ้นเขานะครับอะไรพวกนี้นะหรือตอนออกตัวอย่างนี้นะครับบวกด้วยออปชั่นครบๆนะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับระบบ traction ระบบ ABS นะครับหน้าหลังจานดิสหน้าหลังนะครับปิดท้ายด้วยระบบ VVA วาล์วแปรผันนะครับถ้านำมาขายเมื่อไหร่นี่ก็ไม่ธรรมดาแน่นอนอย่าง NMAX ตัวล่าสุดในไทยนะครับที่ PCX 160 พอจะสู้ได้ก็เป็นเรื่องกำลังอัดนะกำลังอัด PCX นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับสูงเลยทีเดียวนะแถมยังเป็นลูกโตแบบชักสั้นอีกทำให้ได้กำลังค่อนข้างเยอะนะครับเรื่อง torque เรื่องอะไรพวกนี้ครับแต่ความเร็วปลายนี่ก็นะตามนั้นนะครับตามที่เห็นนะประมาณนั้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ NMAX นะครับความร้อนแรงต่อมานะครับของรถออโต้เรียกได้ว่าเดือดสุดๆนะครับ Zontes นะครับได้ส่งรถมานะครับเป็น Zontes 350 นะครับ ส่งมา 2 ตัวนะเป็นตัว touring นะครับกับตัวธรรมดานะน่าจะใช่นะครับประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง Zontes นะครับก็เป็นค่ายรถของจีนนะครับโดยจัดจำหน่ายที่ประเทศไทยนะครับโดยบริษัทเวสป้านี่เองนะครับเป็นอะไรที่ฮือฮามากนะเพราะว่ามันสามารถวิ่งสวน Forza 350 ได้เลยนะครับจากการที่เขาเอาไปทดสอบกันนะในเจ้าออปชันที่เยอะแยะมากมายอีกอย่างเช่นจอสีอะไรพวกนี้นะครับสเปคเครื่องยนต์ชิวหน้าไฟฟ้าไฟหน้าระบบเบรกและช่วงล่างนะครับแล้วให้ราคามาที่ 140,000 นะครับประมาณนี้นะครับซึ่ง Forza เนี่ยราคามันทะลุไปไกลแล้วน่าจะ 180,000 ถึง 200,000 นะครับ 180,000 ถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับ GPX นะครับค่ายรถแบรนด์ไทยเพิ่งเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ automatic ตัวใหม่นะครับชื่อว่า GPX DC3 นะหรือ DCT หรือว่า DZ3 นะครับที่คนไทยเรียกกันนะครับโดยรถคันนี้นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ automatic นะเครื่องยนต์ 300 cc นะครับของ Vespa นะครับจากคราวที่แล้วใช้เครื่อง 150 ของ SYM นะตอนนี้ไม่ใช้แล้วใช้เครื่องของ Vespa 300 นะครับจุดเด่นของ GPX รอบนี้คือตัวรถเนี่ยมันจะไม่ใหญ่นะครับขนาดมันจะพอๆกับคลาส 150 160 เลยนะครับแต่ได้เครื่องยนต์ 300 cc ที่ไม่ได้แบกน้ำหนักตัวรถเยอะเท่าไหร่นะครับที่สำคัญราคาเปิดตัวนะอยู่ที่ประมาณ 96,000 ถึง 99,000 นะครับ 99,000 นี่คือตัวท็อปแล้วนะ แรงด้วยนะตัวนี้นะครับเพิ่งเห็นคลิปใน YouTube เขาทดสอบกันนะวิ่งกับ Forza นี่สูสีเลยนะครับแล้วราคามันนี่โอ้โห พอๆกับ PCX นะครับเผลอๆจะถูกกว่าด้วยนะแล้วความแรงขนาด 300 cc นะครับไม่ธรรมดาเลยก็จะประมาณนี้นะครับแล้ว Honda ทำยังไง Honda นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ประกาศว่าจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ถึง 6 รุ่นนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปิดมาแล้ว 2 รุ่นเป็น Forza ตัวใหม่นะครับซึ่งมีจอสีนะแล้วก็ Honda Scoopy นะครับลาย Hello Kitty นะก็จะค่อยๆทยอยเปิดตัวออกมากันเรื่อยๆนะครับหนึ่งในนั้นก็อาจจะมี PCX 160 ตัวใหม่ด้วยก็ได้นะครับซึ่งมีข่าวจากอินโดนีเซียนะครับหลุดมานะจากประเทศอินโดนีเซียนะครับว่า PCX 160 จะถูกปรับโฉมใหม่รหัสรุ่นของ PCX 160 ในปัจจุบันนะครับจะเป็น K1Z นะครับแล้วมันมีรหัสที่หลุดออกมานะครับเป็น K1ZV นะครับมี V ต่อท้ายมานะซึ่ง Honda เนี่ยอาจจะปรับปรุงอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์ 160 ตัวนี้นะครับไม่แน่ว่าอาจจะทำวาล์วเพิ่มสักเล็กน้อยนะครับนะแล้วก็เปลี่ยน body นะครับเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับให้มันสปอร์ตขึ้นนะหรือว่ามันอาจจะคล้ายคลึง Forza นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ดีไซน์ที่ใช้อยู่ก็นำมาจาก Forza นะครับถูกส่งต่อมาใช้ใน PCX ต่อนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะเพราะว่ากำลังปั้นช่อง TikTok อยู่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วจะกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ